สวัสดีจ้าวันนี้ ยายดวนหาอยู่หากิน เปิดคลิปอัปเดตในตลาดเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ เอฟ ซี หักแพงทุกคู่ทุกคน ยายดวนหาอยู่หากินวันนี้มาขายผักคือเก่าเด้อจ้า ตลาดจันวันนี้ ฝนก็ตกที่ตก ป่าอบเห่าฝนย่อยเม็ดเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ยายดวนหาอยู่หากินก็มาเปิดคลิปในตลาดเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายดวนหาอยู่หากินเด้อจ้า เราไปดูกันเลยพักมานิดเดียวฝนตก ยายดึงมาเถอะแม่นี่ ดึงมาไกลๆสักขั้น ลงกับยาย ผักติ๋วต้องอยู่ในฝนซะแล้วมันยังจีสดสะอื่น วันนี้เงียบเหงาเนาะ อึกกระทึกเท่าใด ผักแว่นเด้อจ้าผักแว่นผักดอกแต๋วดอกติ๋ว ดอกผักติ๋วเด้อจ้า
ขายผ้าเนี่ยเก็บ
ยายนั่งมัดผักติ๋ว กำกำเท่าไรยาย
สิบบาท
กำละสิบบาทบาทโท ผักติ๋ว ห้าบาทจ้า ผักกระจองห้าบาท คนขายให้วันนี้
ไหนดีคะถามได้นะคะ
ผักกระจอง
หอมด้วยใช่ไหมคะ เอาขั้นทองสิบ สิบบาท เจ็ดทอน
กี่บาทจ้า
ทอนสี่สิบจ้า
จ้าขอบคุณจ้า ไม่ได้ลงคลิปตั้งสองสามหมื่นละเด้ อากาศมันบดีเนาะ ทำไมมันมองมองเนาะแถวเนาะ วันนี้อากาศดีดีเด้อจ้าฝนตก ฝนกำลังมา มืดครึมเลยบนฟ้า ผักแตวผักติ๋วจ้า วันนี้ คนมาขายให้นะให้ตาไปไล่เจ้าอยู่
บาทเดินแป๊บนึง
จ้า
ยางก่อน
อันละสิบนี่ อันละเศร้า
เศร้าเอาไป
อันถุงละเศร้าเนาะ
เศร้ากำเศร้า
จ้า ปลาดุกละ ตัวจักบาท
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ฝนมาแล้วเด้อพี่น้องวันนี้
เออ
มืดตึ๊บเลยบนฝาน ที่ขายทันมืดไปดู ฝน ฝนมาเลย ถั่ว แตง
บ้านบ้าน
โอ้ตะของบานๆเด้อจ้า
มุมนี้มีแต่ของบ้านๆละจ้า
บักแตง แตงบักถั่ว ถุงจักบาทลอนตาลสาวนี่
ห้าห้าสิบค่ะ
ว่าถ้าสาวบาท
จะมาซาวไอ้ดอนฟันจะหนิวจะคาจะมาซาวเสิร์ฟ
<laughs> นิ้วจะขาดนะจะเอาหยังล่ะเจ้า
วันนี้มันมีตาลมีไอ้แล้ววันนี้
เออ มีมีตาลมีไอ้แต่ว่ามีใบตมนี่
มีใบสมวันไหนมีตาลมีใบสม
เออ
หนวดแต่ก็มีดูเขาเลยไม่รู้
โอ้ยคุณยายมันมีแต่ดอกดีเกิน
อันนี้สิบบาทน่ะ
มันยังมีดอกเลยเลย ไปเอาหย่อนมาขายเหรอ
ดอกอร่อย
ไม่มี บักตาลแต่ว่ามี
อะไร
มันไม่มีดอกปะรอยเดียวนั่นแหละ
พระเท่าไรล่ะ
รอยก็บานั่นแหละ
ร้อยห้าสิบก็ยังปะได้ไหมรถ
กุญแจรถมอเตอร์ไซค์
วันนี้มกปลานี่ มกปลาน้อย ปลาซิวแก้ว ดอกแก้วดอกติ้ว ฝนก็จะตก
ขายหมดก็ขายได้
อืม
เอาเขาถึงหูเลยก็ได้เด้อ
ติ้ว ขี้เหล็กขี้เหล็ก
ที่เล็ก สามสิบบาท โลนึงนะ ครึ่งโลอันนี้โลนึงโลละหกสิบ
ครึ่งโล
เอาโลละหกสิบ
ครึ่งนึงน่ะสามสิบ
วันนี้แกเหลือสามสิบ อะไรหมายของทาน
โอ้ไทยไม่เพียงหรอก